ฟันหลอจะทำให้เก็บเงินอยู่ไหม กูก็ฟันหลอทำไมกูเก็บเงินได้อะ ทุกวันนี้กูฟันหลออยู่นะ ที่กูกำลังดึงฟันอยู่เนี่ยกูกำลังดึงให้ชิด แต่ทำไมทุกวันนี้กูฟันหลอแต่กูเก็บเงินได้ล่ะ อ่ะแล้วคนที่ไม่มีฟันเลยอายุแปดสิบเก้าสิบนะฟันหมดปากแล้วแสดงว่าเขาเก็บเงินไม่ได้เหรอ มีแต่เหงือกนะไม่มีฟันกั้นเลยนะกูจะบอกให้อันนั้นน่ะ เพอเจอร์ว่ะไอความเชื่ออะไรพวกนี้มึงเลิกเลิกทิ้งทิ้งกันไปสักทีมึงไม่มองว่ามันปัญญาอ่อนหรือว่ากูถามจริง สรีระทางร่างกายมึงจะเป็นผลต่อการหาเงินของมึงยังไงไหนตอบสิ กูอยากรู้อ่ะ หมอดูบอกแล้วมึงไปฟังเขาทำหาอะไรหมอดูเป็นโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ ฮะมันเป็นโคตรเง่าสักหลาดมึงเหรอมึงถึงต้องไปฟังหมอดูกูไม่เข้าใจ หมอดูเป็นใคร มันรู้มากกว่ามึงมันเก่งกว่ามึงเหรอ มันทำมาหาแดกได้ดีกว่ามึงไหม กูอยากรู้มึงบอกหมอดูบอกมาแปลว่ามึงต้องเชื่อมันเป็นใครในชีวิตมึงเนี่ยมึงตอบกูสิ ปัญญาอ่อนมากเลยเชื่อหมอดูเนี่ยใครเชื่อหมอดูนี่โคตรปัญญาอ่อนเลย